ชาละวัน ตำนานแห่งดินแดนพิจิตรเมื่อหลายร้อยปีก่อน สายน้ำน่านเคยอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยชีวิต มีตายายคู่หนึ่งพบไข่จระเข้ในสระน้ำจึงเก็บมาฟัก เพราะอยากเลี้ยงไว้แทนลูกที่ไม่มี มันเติบโตเร็วเกินคาด ตายายให้อาหารจนผูกพันราวกับลูกจริงๆ จนวันหนึ่ง มันใหญ่เกินจะอยู่ในบ้าน เมื่ออาหารไม่พอท้อง ความหิวโหยมาเยือน มันจึงกลืนกินผู้เลี้ยงดูมันเอง เมื่อขาดผู้เลี้ยงดู มันออกสู่แม่น้ำน่าน แล้วเริ่มอาละวาดไม่เว้นแต่ละวัน ผู้คนเรียกมันว่า ไอ้ตาละวัน ก่อนจะเพี้ยนเป็นชาละวัน เมื่อมันจับบุตรสาวเศรษฐีไปกิน เศรษฐีจึงตั้งสินบน ผู้ใดฆ่ามันได้จะยกลูกสาวให้อีกคนหนึ่งเป็นรางวัล ไกรทอง พ่อค้าจากเมืองล่าง รับอาสาปราบจระเข้ยักษ์ หมออาคมผู้เฒ่า ลงเวทให้ หอกศักดิ์สิทธิ์เพื่อปราบพญาชาละวัน เมื่อมันสิ้นใจ สายน้ำก็กลับเงียบสงบอีกครั้ง จนวันนี้ถ้ำชาละวันยังคงอยู่ที่บ้านวังกระดี่ทอง เมืองพิจิตร และกลายเป็นตำนานไม่เคยจมหายไป